谢谢无双一时天下，二招一剑一剑。
บอกแล้วไง ข้าช่วยเจ้าได้ครั้งหนึ่ง ก็ต้องช่วยเจ้าได้อีก ถ้าข้าไม่อนุญาต เจ้าก็ห้ามตาย ตายไม่ได้ ข้าจะไปหาพ่อวุโสเทียนจีขอให้เขาช่วย เฟิงซี รอข้านะ
ตัดสินใจแน่แล้วนะ ที่จะให้วิชาคืนชีพของเสี่ยวเหล่าเทียนซานช่วยชีวิตนาง ใช้ชีวิตเจ้าแลกชีวิตนาง อายุไขของเจ้าเหลือแค่สิบปีแล้ว
เมื่อก่อน ข้าคิดว่าต้องเป็นอ๋อง ถึงจะอยู่รอด จนข้าได้พบนาง ข้าถึงได้รู้ว่าความหมายของการมีชีวิตจริงๆคืออะไร เพราะงั้นถึงข้าจะอยู่กับนางได้แค่สิบปี ข้าก็ดีใจแล้ว ผู้อาวุโส หลานซียินดีใช้อายุไขช่วยเฟิงซี
เฮ้ย
พวกเขาบอกให้ตัดทิ้ง ต้องตัด สิ่งสำคัญในชีวิตบางอย่างไป จากนั้นถึงจะได้มา แต่มีบางเรื่อง ที่ยังไงก็ตัดไม่ได้ แค่นางเท่านั้น ที่ยังไงก็ตัดไม่ได้ ทานน้ำสามพันลี้จอกเดียวดับกระหาย สายใยเส้นทางใต้ล่า ข้าเหลือเส้นนี้แล้วจะทำไม ปล่อยมันผูกข้าไว้ชั่วชีวิตเถอะ